สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ฝากดูพ่อแบม เวลานี้ยูทูบเบอร์หลายช่อง ได้นำเสนอข่าวพ่อแบมแห่งกกอก ว่าอยู่ในอันตรายเพราะถูกปองร้ายจากคนนิรนามให้เดาว่าชายนิรนามคนนั้น คือลุงเป็นอื่นไปไม่ได้ อะไรจะช่างบังเอิญหรือประจวบเหมาะกับข่าวตำรวจอาจมีการออกหมายจับออกมาในช่วงเดือนมิถุนายน 64 นี้ และพลันที่ข่าวตำรวจจะมีหมายจับ ก็มีช่อง YouTube หลายช่อง ออกข่าวเป็นระยะระยะว่า มีการข่มขู่พยาน มีการติดสินบนพยาน โดยคนผู้มีฐานะวงเล็บน่าจะบอกไปเลย คนมีฐานะคือลุง แถม ช่างเวอร์ช่างวาก็ออกมาให้ข่าว คนร้ายมี2คน น่าจะหมายถึงลุงกับภรรยา ซึ่งดูไม่มีเหตุผล เอาเลยทีเดียว ที่จะพวกเขาเหล่านั้นจะออกให้ข่าวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ นี้ตามจิตวิทยา ผู้กระทำความผิด ถ้ารู้ตัวว่าจะถูกจับได้ ก็มักจะหาทางโยนความผิดออกไปให้พ้นตัว แต่ถ้าออกตัวมาพูดเอง ก็อาจจะถูกสงสัย จึงใช้คนใกล้ชิด มาแสดงแทน อย่าลืมว่าพ่อแบมเขายืนอยู่ฝ่ายไหนมาตลอด ดังนั้นการออกมาดิ้น หรือออกมาเต้น เป็นเจ้าเข้าของฝ่ายหนึ่ง ทำให้เป็นผู้ต้องสงสัยเข้าไปเรื่อยๆ แบบวัวสลังหวะ เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายไหนจะแสดงลิเกออกมาอย่างไร ก็ไม่มีผลทำให้สำนวนการสืบสวนสอบสวนเปลี่ยนแปลงไปได้ เหมือนลิงแก้แห ยิ่งแก้ยิ่งสับสน ยิ่งยุ่งไปกันใหญ่ ฝ่ายลุงนั้นใช้วิชา สงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ที่สงบก็ไม่ใช่ใช้วิชาอะไรหรอก เพียงแต่ลุงนั้นเขารู้ตัวว่า เขาไม่ได้กระทำผิดแต่อย่างใด จึงนิ่งเสียตำลึงทอง ปล่อยให้อีกฝ่าย ปล่อยไก่ออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมดแรงไปเอง ท้ายนี้ทนายฝาก YouTube ช่องทนายด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เพราะอนาคตอาจจำเป็นต้องใช้ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พฤหัสที่ 20 พฤษภาคม 64 ป่าตองภูเก็ต ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่าข่าวออกเยอะจริงๆ เหมือนจะพยายามให้ลุงข่มขู่ แถมมีภาพถ่ายไว้ด้วย เท็จจริงประการใดหนอคะ ท่าน ถัดมานะครับบอกว่า ลุงคงไม่มีอิทธิพลจะไปขู่ได้ขนาดนั้นมั้งคะมโนเก่งกันจังถัดมานะครับบอกว่า ตั้งแต่ดูข่าวมาแต่แรกสงสัยนายบอคนเดียวเลยนะไม่สงสัยใครเลยสังเกตดู ตรงที่นักข่าวสัมภาษณ์น่ะแกจะรู้ทุกจุดที่คนร้ายไปทางไหน ความคืบหน้าล่าสุดคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ กล่องดำ ดำแต่ชื่อ เวลามือถือเราขัดข้อง นำไปซ่อมแก้ไขที่ศูนย์หรือร้านทั่วไปใช้เวลาไม่นานก็เสร็จยกเว้นเครื่องตกน้ำกล่องดำของเครื่องบินตก เรือดำน้ำหรือยานพาหนะอื่นๆ ถึงอ่านยากก็ใช้เวลาอ่านไม่กี่วันก็ทราบผล กล่องดำในรถลุงพล ติดตั้งในเวลาใกล้เคียงกับการติดกล้องวงจรปิดและกล้องหน้ารถ เครื่องดักฟังนี้ ใช้จับคำพูดลุงพลอุ้มน้องหรือไม่ หลายหน่วยงานร่วมมือกันทำเจ้าของซิม อาจให้คนทำความสะอาดในตึกเป็นเจ้าของก็ได้แต่คนโทรเข้ามีหลายคน มีทั้งตัวใหญ่ โทรหรือให้คนร่วมงานคนอื่นโทร มีคนออกหน้าหนึ่งคนดังข่าว คนนี้ไม่ใช่ตัวการร่วมแค่รับจ้างมาสืบความหรือก่อกวนเท่านั้น คนร้อนตัวคือคนโทรเข้าเครื่อง ซึ่งมีหลายคนหลายฝ่าย การหาเจ้าของซิมและ คนโทรเข้าใช้เวลาไม่นานพนักงานเขาเก่งมาก แค่1วันก็รู้ ที่ยากคือการเปิดเผยรายชื่อ ถ้าเปิดองค์กรต่างๆจะสะเทือน องค์กรใหญ่กว่ากฎหมายและความจริง ให้ดูครูจอมทรัพย์เป็นตัวอย่างดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือฟาวฟาว ดำมืดไปตลอดกาลสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้คนแรกบอกว่าคงประมาณนั้นค่ะถัดมานะครับบอกว่า งานช้างเลยนะคะงานนี้ถัดมานะครับบอกว่า จริงค่ะ ดำมืดตลอดกาลเพราะมีตอระดับมหากาฬสวัสดีค่ะชอบค่ะคุณวีระ ถัดมานะครับบอกว่าใช้เวลาตรวจสอบนานมากราวกับถอดวิทยานิพนธ์ หาทางออกไม่พบ มีนาเมษาพฤษภา มืดมนจริงๆค่ะถัดมานะครับบอกว่า ชอบบทความค่ะ อาจารย์ถัดมานะครับบอกว่าจริงครับเรื่องชื่อเจ้าของซิมน่ะไม่ยาก ยากตรงคนโทรเข้ามามากกว่าครับ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะพันละวันพันลึกขนาดนี้ สงสารลุงจัง ถัดมานะครับบอกว่า ท่านอาจารย์วีระ ท่านได้วิเคราะห์ด้วยเหตุและผล ที่มันจะเป็นไปได้ ถ้าไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไร คงรู้กันไปแล้ว สุดยอดครับท่าน อาจารย์วีระหลงสมบุญ ถัดมานะครับบอกว่าชัวร์ค่ะ เชื่อแล้วตอนนี้ ตอนแรกก็คิดว่าคงจะรู้ผลเร็วๆ ถัดมานะครับบอกว่า บ้านเมืองนี้เป็นอะไรกันนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า เขาเป็นพวกก่อการดีค่ะท่าน ฮ่าฮ่าฮ่าความคืบหน้าล่าสุดคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ วิชาสอบสวน 3 เล่มบนโต๊ะ การอุ้มน้องชมพู่ ตำรวจตั้งใจมุ่งทำคดี โดยหยิบตำราสอบสวน เล่มที่อยู่ไกลมือคือเล่ม 3 ตำราเล่มนี้มีลุงพล ชายหนุ่มซื่อๆเป็นผู้ร้าย ต่อมา 2 มิถุนายนท่านสุวัฒน์มาคุมคดี ท่านก็ยังอ่านตำราเล่มนี้ต่อไป เดินวนขึ้นเขาและรอบบ้านลุงพล ทำให้ตำรวจทั้งประเทศเชื่อนายใหญ่ว่าลุงพลคือต้นเรื่อง เพื่อนท่านหน้าตาเหมือนแมวเซา พลอยตื่น ขับรถยาวไปกลับ 1,200 กว่ากิโลเมตร มาประกาศที่กกอกจะจับเทวดากับนางฟ้า คนให้ร้ายอีกหลายคนรวมทั้งทีวีบางช่อง ดีใจกันใหญ่ ต่อมาท่านสุวัฒน์บอกมีหลักฐานเกิน 100% แมวเซารีบกำหนดวันจับ ลุงถึง 2-3 ครั้ง วันที่ 15 มกราคม 64 ผมรีบลอกตำราสอบสวนจากเล่มหนึ่งคล้ายเชอร์ล็อกโฮมซึ่งอยู่ใกล้มือท่าน และผมโพสต์ออกไปหลายโพสต์ ได้อ่านกันทั่วหน้า รวมทั้งนายก ท่านสุวัฒน์ก็เชื่อจึงเปิดตำราเล่มหนึ่ง ท่ามกลางความงุนงงของตำรวจทั้งประเทศ ท่านอ่านไปก็พบเรื่องราวมากมายในคดีอุ้มน้อง มีสับเปลี่ยนเสื้อน้อง มีโทรศัพท์หลายสาย มีขู่ อย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ มีเยาะเย้ย มีเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ มีหลับมีตื่น มีการกำหนดตัว ชี้ว่าลุงอุ้มน้อง ลุงถึงดั่งเปรี้ยง ชั่วข้ามคืน จนบัดนี้ ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์อ่านจบเล่ม สีหน้าท่านน่ะดีขึ้นทันที ตำราเล่มหนึ่งคล้ายเชอร์ล็อกโฮม วางอยู่ใกล้มือดีอย่างนี้เอง มัวหลงอ่านเล่ม3เสียเวลาเกือบปี การแขวนคดีใช้กับคดีที่ลูกน้องท่านคุมแต่คดีนี้ท่านคุมเองจึงไม่ควรที่จะมีใครนำมาพูดว่าจะแขวนคดีนี้เมื่อใด เพราะเป็นสิทธิของท่านผบ.ตร.โดยเฉพาะ หวังว่าจะหยุดพูดเรื่องแขวนคดีได้แล้วหลักฐานนี้มัดแน่นอีกไม่กี่วันก็เชิญหลายคนเข้าคุกไม่มีชื่อลุงพลสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่าอ่านบทความของท่านวีระไม่ผิดหวังเลยไม่เบื่อเลยค่ะชอบค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณบทความทุกบทความ คือความจริงของท่านที่นำมาเปิดเผยให้สังคมและตำรวจได้รับรู้ ปกป้องไม่ให้มีการจับแพะวงเล็บลุงพล คนบริสุทธิ์ไม่ถูกรังแกจากพวกอมนุษย์ถัดมานะครับบอกว่าถ้างั้นก็ไม่ต้องรออีก19ปีแล้วสินะถัดมานะครับบอกว่าภาวนาขอให้เป็นดังนั้นมัวหลงมนตราใครอยู่ก็ไม่รู้ใจค่อยชื้นขึ้นมาหน่อย